โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cakexi แล้วก็ อีอใหญ่แล้วก็โอซากะนะครับกับ Rocket ABC นะครับผมช่อง 4คน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาแต่งตัวเป็นพระเกรียนนะครับผมเอาไม่เอาเรียกพระดีกว่าเรียกอะไรดีพี่นักบวชเกรียนคนก็คือเราจะแต่งตัวปั่นๆไปนะครับแล้วก็จะกดท่านี้เว้ยแต่อันนี้ก็คือมันจะดูธรรมดานะแต่ถ้ามันกดรัวๆมันจะแบบทุกคนกดรัวๆนะครับกดรัวๆพร้อมกันเลยครับ
เอ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้นิ้วไม่เร็วอะครับนิ้ว <laughs> นี่นะทุกคนมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป้าหมายของเรานะครับทุกคนก็คือเราจะไปกดใส่สาวๆนะครับคนไหนแต่งตัวแบบสาวๆสวยๆตึงๆเนี่ยพวกเราจะไปลุมนะแบบยืนกัน4ทิศแล้วก็กดท่านี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า reaction ของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะทุกคนอ่ะไปดูกันครับว่าไงครับสาวๆเอาพี่หนึ่งสองสาม
พี่ใส่แล้วพี่ไม่สนแล้ว
<laughs> พี่รีบเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะชอบไหมครับนี่กดใจให้ด้วยค่อยปั่นนี่นี่นี่
เฮ้ย
ขอแบบเร็วๆเลยครับขอทีทีเลยครับขอทีทีนะครับ
ถี่เย็บแล้วตอนนี้ถี่เย็บแล้ว
ออกมาแล้วหนึ่งคนอ่ะยังยืนลงกันขำไม่ไหว
ขำไม่ไหวแล้ว
นี่
โดนลุมโดนลุม
ผมกดทีทีเลย
โอ้ยนิ้วล็อก
โอ้ขำอะ
เฮ้ยเขายังอยู่สองคนกันเลยแต่ว่าเขาซ้อนกัน
ใช่พี่ใช่ เดี๋ยวพี่ต้นพิมพ์ชอบมาโยมเลยพี่
จัดไป
เอ้เขาส่องดูอะไรนะเฮ้ย
ชอบเปล่าโยมเขาไม่มองพี่อ่ะเขาไม่มองพี่อ่ะเขามองโน้ตอ่ะ
เออพี่โน้ตน่าจะพี่โน้ตแซ่บรู้ดิโอ้โหยำๆเลยพี่โน้ต
โน้ตหล่อแน่เลย
ยาวยาวพี่โน้ตใหญ่ยาวอีแอกละแอกละมาพี่แอกแอกพร้อมกันนี่ของผมเล็กสั้นขยันซอยหมายถึงทาน ไอ้คนโอ้อันนี้ไม่ด่าไม่โดนด่าไม่ทีเลยนะพี่เรากดท่าสกินปืนพี่โน้ตเอาท่ามาครบไหม
ไม่แน่ใจลองกดดู
อ่ะท่าแรกเอเคมังกรหนึ่งสองสาม
กด
เอาเอา
เอ้าผิดท่าละ
เอาไป
ผิดท่าละ
ไป หนึ่งเสร็จยัง <laughs> ไปถึงอะไรยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอเคมังกรอ่อนมีอยู่มี
หนึ่งสองสามชื่อนี่ รู้สึกเหมือนก้อนไข่ไก่ยังไงไม่รู้หัวมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ย เอ้ยว่าไงครับสาวๆพี่โน้ตเอาตามท่าพี่โน้ตเจอเลยที่พี่โน้ตมีก็ได้
Okay.
MP40
ได้พี่นับเลย
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเอวดีไม่ไหว เออหัวงูรู้จักว่า
ต้นเด้าอย่างเดียวเลยต้น
XM8 XM8 หนึ่งสองสาม
แงเฮ้ยผิดท่า <laughs> เดี๋ยว ชอบไปเขาสาวๆมาถ่าย รูป ไหนพี่เรายืนหน้ากระดานพี่
Okay.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเขาหัวโตด้วยเลยเอาทางไหนอะ
เอาหัวโตหมดเลยก็ได้โอเค
โอเคโอเค นี่นี่เฮ้ยแล้วทำไมคนนี้ไม่หัวโตด้วยเอ๊ะนี่พี่เอามีหลายๆไซส์ หลายไซส์ดีมาพี่มา
พี่ฟาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เหมือนคนแคะเลยอ่ะไอตัวผู้ชายอ่ะ
เออ
<laughs> เหมือนเป็นคนแคะเลย มาครับ พี่โน้ตอัพเลย กดท่าอะไรก็ได้นะ
โอเคหนึ่งสองสาม
เอ๋ หลีท่อโอ้ทำไมผู้หญิงหัวโตกว่าผมอะ เนื้อคู่ประตูถัดไป
เขามีผมไง เราไม่มี
<laughs> ใช่เลย <laughs> ย่อใหญ่ย่อใหญ่ ไปพี่เปลี่ยนห้องกันเถอะ
ไป
อยากโดนด่า
โอ้โหเกิดมาเจอสาวสวยเลยวะ
โอ้ยใจพี่เราผู้ชายอู้ทำไมห้องนี้ผู้หญิงเยอะจังวะ
น่าจะเนื้อคู่กับคนนี้ เอาล่ะ เออ
ว่าจะเอาผู้ชายก็เอาไม่เป็นไรเราแหกกฎได้พี่ เอาผู้หญิงก็ได้วะคนไหนพี่เอาคนยืนเดี่ยวคนยืนเดี่ยวเฮ้ยเขาต่อยเรียกเรา
นี่นี่ เนื้อคู่พี่เนื้อคู่พี่
ผม ยืนหลังครับยืนหลัง
พี่ลืมอีกแล้วลืมเอาท่าแบบ <laughs> เอาไว้ที่ถนัดเดียว
เฮ้ยใส่ก่อนเพื่อนตลอดเลยคนนั้นน่ะ ไอ้ยคนนี้อยากเข้าด้วยไอ้คนเดิมเปล่าวะไม่ใช่ มาพี่หนึ่งสองสาม ติดเครื่องตึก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  ตึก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  เฮ้ยโดนกวน พี่ผมโดนโอ้เบียดอะ อะไรเนี่ย หูห้องนี้24คนเลย สาวๆ
เอาหนีเฉย
พี่ลุมลุมสาวๆพี่ลุมลุมสาวๆ แตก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  อุบาทเลยโดนด่าแล้วโดนด่า
<laughs>
แตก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 ทำไมอะมันคือท่าอะไรอะผมก็แค่กดท่านั่งเก้าอี้รัวๆนะเขาคิดอะไรของเขา
เออ
คิดอะไรของเขาพี่คนไหนด่าเราอะคนไหนอะ
นี่นี่คนนี้คนนี้
คนนี้อะคนนี้นี่ทำให้จนกว่าจะออกห้องเลยนี่ รับไม่ได้หรอ <laughs> ตกใจ
พอพอแม่ผมกลัว <laughs> อะไรวะ
<laughs> อ่ะขอพิมพ์นะน่ากลัว
ขาดศีลธรรมด้วย
ชอบไหมใจโยมชอบไหมใจโยม ไอพี่สาวแอ็กพี่สาวแอ็กใส่
ไหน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 
คนกระโปรงแดง นี่แอ็กอีกแล้วแอ็กอีกแล้วแอ็กอีกแล้ว มาพี่เอเค หนึ่ง
อ่ะ
สองสาม ไปเลย <laughs> ปักปักเอ๊ะเขาคิดว่าเรามาทำคลิปแน่ๆเลย เอ๊ะ เอาให้ครบค่าแล้วให้เขารู้ว่า
เฮ้ยสกาสกาสกา
เราไม่มีปักธง นี่เอาดิเอาครับเอาดิครับ นี่ โอ้โหแก๊ง skin ปืนพี่เขาเห็นเขาบอกว่ากดท่ามังกรอันนี้มันจะแหลกนะ มีใครแหลกไหมพี่เติ้ลแหลกไหม
ถ้าสกิปอะเหรอ
ไม่พี่ไม่ skip ก็แหลกนะ
ไม่แหลกไม่แหลกพี่
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วพี่จำต้นมาไงกดท่านี้แล้วสคริปต์มันจะแหลก
<laughs> ดูดิมังกรบินกันเต็มเลย
พี่ไปกดเนี่ยพี่โดนหัวแตก
ปักปัก เขาบอกให้รับโอ้มังกรบินเต็มเลย
อืม
ดูดิ
สวยนะแบบนี้สวยนะ
อื
<laughs>
ม
บอกแล้วอย่าให้อาตมาปล่อยคาถา
อุ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะ
ค้างเลยเห็นไหมริว
แหลกว่ะ
<laughs> มนต์มืดเขาเรียกว่ามนต์ดำ กดรัว ไม่มีอะไรครับเหมือนคนเหงาอ่ะจริงๆตอนเนี้ย ผมไม่แหลกนะผมไม่แหลกครับหรือว่าแหลกวะ ไม่แหลกหรอก
พี่ลองดูมุมนอกนี่เป็นไงวะ
ทำไมอ่ะเขาต้องเดินตามผมตลอดเลยอะคนเนี้ยติดใจอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ปัก
ปัก
เอาปักก็ปักอ่า มาพี่มา
โน้ตโน้ตเอ้ยต้นนี้ว่ะ
อืม
ต้นไปสนไหนวะนะต้น
เออต้นอยู่ไหนอะ
<laughs> นู่นอยู่นู่น
<laughs> มาดิ อันนี้
พี่ทาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> หนึ่งอย่าบังดิผู้หญิงอะไปไปไกลๆบังบัง เออลุงงานลุงงานลุงงาน เรียบร้อยโดนพัง มาพี่หนึ่งสองสาม ไอ้ แง่ ก็ถ้าสดน้ำเลย
<laughs> ไป
นี่เท่หล่อแค่นั้นแหละ ชอบไหมจ๊ะพิมพ์ดิ ชอบไหมจ๊ะโยม <laughs> ขับอย่างเดียวเลย อ่ะเอาไปอีกเอาไปอีกยก อือ ไม่เอา อะไรของเขาแหมเมื่อกี้ บ่นเราอยู่นะ
ใส่สีอะไรเหรอนี่อันนี้ออกแนวโรคจิตแล้วเนี่ย
เออโรคจิตว่ะโอ้โรคจิตว่ะโอ้รับไม่ได้ออกจากแก๊งไปเลย เฮ้ยมีคนมานมัสการผมด้วย
เจริญพร
<laughs> เขาฟังจะพิมพ์ <laughs> เจริญพร <laughs> พี่เราให้พรเขา สักบทสักยกไหม มามามาพี่นะ
ให้ยังไงอะ
หนึ่ง กดท่าพี่กดท่านักก็อี
จัดไป
หนึ่งสองสาม รับพร <laughs> เออชอบ ต่อยพระบาปไหม
ต่อยพระบาปไหม
เรียบร้อยอันนี้คือปั่นเสร็จนะครับ ฮ่าฮ่า กดล็อกให้ พี่ตรงไหนมีสาวอีก ถูกถูกเราจำได้ พี่ผมเจอเป้าหมายแล้วเสื้อขาว
ไป
โก้
ลุย
ทำอะไรอ่ะ ขอร่วมวงด้วยดิ <laughs> เอาเลยเหรอเอาก็เลยว่า
เอาเลยไม่รอแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะ เคยผิดอัน เย็ดเท้าแอกใส่
เฮ้ย
เอามาเอาเหมือนกันครับมีเหมือนกัน นี่ เฮ้ยเขามีทุกท่าเลยมั้งน่ะ พี่ ไอ้แก่เฮ้ยเขาด่าผมอะ
หืม
<laughs> ด่าแล้วก็ออก อะไรวะ
เฮ้ยลูกซองก็มีวะ
โอ้ เอาสิครับ
เอาว่ะแต่งตัว
สักพักปักธงมานี่ไม่ไหวนะ
มาทำคลิปเหมือนกันหรือเปล่า
เอ้ย เฮ้ยผิดอันผิดอันโทษทีครับ <laughs> อันนี้พี่
โอ้เขามีทุกอันเลยวะ
เฟด คือสู้ <laughs> เอาต่อ เขาต่อยอะไปเรียบร้อยเขาไม่สู้เขาไม่สู้เขาหนี ไปพี่ผมตามผมบอกเลย ไม่มีอะไรครับ อ่ะ เหมือนเขากักไว้ประมาณสองท่าปะ
ใช่ใช่
เออเขามีปักธงแน่ๆเลย เขากักไว้ เพราะว่า
ปักมาปักมา
ถ้าปืนมันมีมันอยู่แค่นี้
เราต้องยั่วเราต้องยั่วเขา
<laughs> เขาเวลเท่าไหร่ ไม่รู้ อ่ะปักเขาปักอะ ปักเขาปัก อะไร
อะไร
อะไรวะซาน
อ๋อไม่มีว่ะไม่มีว่ะ
เอา พี่โน้ตมาอยู่หลังผมทำไมเนี่ย เผลอไม่ได้เลยคนนี้
เอาแล้ว โน้ตโน้ตก่อกบฏว่ะโน้ต
เสียวไม่อยากหันหลังให้เลย ตาผมมองพี่โน้ตอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> โน้ตยาวแน่เลยโน้ตอะดูแล้ว
นี่อย่างงี้ใช่ไหมพี่โน้ต กระแทกกระแทกพี่โน้ต ทำเลย คิดอะไรก่อนคิดอะไรก่อน นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับผม
<laughs>
ก็มาปั่นคนนะ4คนก็คือแต่งตัวเป็นหลวงพ่อจริงๆมันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรทำแหละก็เลยขำๆทำกันมานะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยากให้พวกผม ทำปั่นอะไรอีกนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
<laughs>
เฮ้
เฮ้ยทำไม เขาค่ายลูกเสือ
<laughs>